กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมก็จะมารีวิวสกินSของ ทัฟฟี่อัศวินเนาะโอเคครับมา ก็มีคนสงสัยนะครับว่า เวลถูกล็อกทำไงดี ก็ คุณต้องทำการศึกษาครับ ถ้าคุณทำการศึกษาเสร็จแล้วคุณเก็บเวลไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าเวลถูกล็อกอีกคุณต้องทำการศึกษาก่อนครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ จนถึงเวล30ครับจนถึงท่านปรมาจารย์เนาะ โอเคครับมา เจครับผม ก็ สำหรับใครที่ไม่รู้ครับว่า ตอนนี้มีการแบบแก้บั๊กมากมาก มาจริงๆอ่ะ แก้บั๊กโคตรเยอะเลยเอาจริงอ่ะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันครับโอเคเนาะ แล้วทำไมคนข้างๆผมทำไมถึงไม่ค่อยโหลด ทำไมไม่โหลด โหลดเหรอ โอ้ แย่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  โอเคครับ คนที่เด่นที่สุดคือผมนั่นเอง มา Let's go
Welcome to Tom and Jerry Chase.
นั่นใครรู้ตามสไตล์ <laughs> โอ้
The cat is on site.
โอเคครับออกห้องนี้มาก็เก็บน้ำยาไปครับ เฮ้ย ทีเรสออน ว้าว เชื่อดิเดี๋ยวเขาก็ เขามาให้รับของเฉยๆอ่ะ โอ้ไม่อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ฝ่าเราอยู่ตรงนี้ฝ่า เธอไม่ไปไหน ไม่ไปไหน
Retreat!
รออยู่ตรงนี้ โอเค ไปหาเพื่อนดีกว่า มีอะไรให้เก็บบ้าง ไม่มี โอเค
Move out and grab the cheese.
มาเริ่มกันเลย แมวแค่เวล1ก็ แมวก็เก็บได้แค่ก้อนเดียวครับ โอเค
A mouse has been caught.
โอ้เพื่อนแตกไวมากโอ้เพื่อนแตกไวมาก แมวไม่ลงมาห้องใต้ดินเหรอมีเก้าอี้นะ ดูแต่ตามท้องเรื่อง นี่แน่โดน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  โดนไหม อันหนึ่งไม่โดน
Thanks.
โอ้ ระวังกรีดนะเพื่อน โอเค
Cheese has been pushed through.
แล้วดีตัวมา พุ่ง พุ่ง ปิดเกาะ
A mouse has been caught.
อันนี้คือแบบอย่าทำตามนะแบบเนี้ย คือ มันทำให้เสียงรบกวนเนาะ ก็อย่าทำตามเหมือนกัน ถ้าพุ่งแล้วก็กดเกาะ เออ
I'll teach you a lesson.
เออ โอเค เมื่อกี้น้ำแข็งใครอ่ะ นะ การคนนี้ก่อน โอเคหมดพอดีอ่ะ แมวจะล้มแล้ว โอเค แมวล้มแล้ว <laughs> ว้าว เพื่อนคุณภาพ ปั๊มเกตก่อน ปั๊มเกตก่อน เอื้อ เอื้อ
A mouse has been caught.
ไม่เอื้อเลยเอื้อ
Hold on, we're on our way.
น้ำแข็งรอดักอยู่ โอ้ ไม่โดน
A mouse has been tied to a rock.
โอ้ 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 ผมใส่การเล่นเริ่มมาครับ
A mouse has been rescued.
เดือ ไม่น่าสู้เลย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย โอเค นั่นแหละ ยังไงต้องปล่อยเพื่อนบินครับ เพราะว่าเขาหลุดแล้วไม่กลับมาเลยอ่ะ เติมน้ำยาแดงไปครับ งานหยาบแล้วตอนเนี้ย งาน หยาบมาก
A mouse has been caught.
ต้องปล่อยคนอื่น คนนั้นบินครับ ต้องปล่อยคนนั้นบินจริงๆเรียบร้อย
We have liftoff.
เขาหลุดครับ เราต้องปล่อยไปเนาะ หลุดไหม หลุดไหม
A mouse has been tied to a rocket.
ไม่หลุด โห โดนน้ำหอม ดีเลย ดีเลย ดีเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
ปั๊มเกตรัวๆ ปั๊มเกตรัวๆ กินเคส หน้าเต็มแล้วล่ะ โอเค เปิดกล่องไปครับ กี้ทำไมอ่ะเพื่อน
A mouse has been rescued.
คือ โอ้โห โคตรสูงเลย พุ่ง พุ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวบีบกระดูกให้
Thanks.
Let's go
Teach you a lesson.
เปิดกอให้นะเพื่อน ถ้าใครอยากทำเสียงแบบน่ารำคาญหน่อยๆก็ พุ่งแล้วก็กดก่อนนะ ถ้าใครอยากทำเสียงแบบน่ารำคาญ แต่ผมก็แนะนำนะว่าอย่าทำตามเลยนะ มันตรงๆอ่ะ
I'll teach you a lesson. Get the cheese!
เร็วเข้าเพื่อนนี่ดันที่เร็ว นี่ก็สาธิตผมไม่ค่อยดันตานี้เพราะว่า ผมเป็นทัฟฟี่กระบี่เนาะ เป็นตัวที่ดันช้าไหมก็ดันช้าอยู่นะ อันจริงๆอ่ะ โอเค เพื่อนมีแต่กันอยู่สวย เปิดกองได้แต่กันมาหมดสติไป ดันไปครับดันไปเปิดเกราะ เพื่อได้หนีทำไม4 3 5 4ถอยเพื่อนเพื่อน3 2 1หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้แม่ไล่ผมแล้วแม่ไล่ผมแล้วแม่ไล่ผมแล้ว เอื้อ ตาย เรียบร้อย ตาลงช่วยหน่อย โอ้ โอ้ ไม่นะ ไม่ ยังมัดทันอีก โอ้กลับไม่เก่งกลัวสวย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  จีกระตันไป แม่มาไล่ผมแน่แล้วแน่แล้วแม่มาไล่ผม ไม่เก็บหมด ไม่ เอา รอดแล้วอิสรภาพ เยอะ ดี อ้าว เปิดประตูให้เรียบร้อย
Cheese has been pushed through.
พุ่ง พุ่ง เมียไม่เกะใจมากเลยเหรอ พุ่ง พุ่งเรียบร้อย เปิดกรอบ โอเค เวล10เลยอะ สุดยอด โอเค ดื่มนมไปครับ ลุงล้ม ไม่ไรลุงมีพัก13ครับ เนี่ย พุ่ง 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 จีสตันไปแมวพุ่ง พุ่ง พุ่ง เฮ้ยเมย์ก็ล้มแล้วเมย์เราล้มแล้วเอาสักน็อกเอาสักน็อกเรียบร้อย แล้วก็มาบา ถึงน้ำยาตัวใหญ่ก่อน <laughs> เริ่มต้นมาคือแบบยังไม่ได้ซื้อของอะไรเลยอ่ะ โอเคครับงั้นผมจบคลิปนี้แค่นี้ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมตัวนี้ครับผมบ๊ายบายครับ